โอเค ชื่อชื่ออะไรนะ
ธีรพงษ์ สิงห์สกลครับ
ก็สอนวิชา
วิชาฟิสิกส์เพิ่มเติมสองครับ
สอนม
ม สี่ครับ
สี่ สอนเราได้สอนกี่มนะ
สอนมสี่กับม
มสี่ เออ
สามครับ
มสี่มสี่ฟิสิกส์ล้วน
ม ครับม สี่จะเป็นฟิสิกส์ล้วนๆม
ๆแล้วมสาม
สามจะเป็นหน้าที่พลเมืองซึ่งจะให้ครูประจำชั้นรับผิดชอบในการสอน
แต่เรา ไปช่วยดูเฉย
อ่ารับผิดเพราะว่าผมเป็นอ่าที่ปรึกษาร่วมกับครูสมยศก็เลยได้รับหน้าที่ในการสอนหน้าที่พลเมือง
สอนด้วย
ครับ
เริ่มสอนยังมสาม
สอนแล้วครับ สอน
กี่โมงห้องเดียว
ห้องเดียวครับสามทับสาม
อืม โอเคไหม
โอเคอยู่ครับ
อ่านอ่านตามที่ step การสอน
ครับเพราะว่าในหนังสือมันจะมีกิจกรรมให้ทำตามอยู่แล้วครับก็ก็ไม่ยากครับ
โอเคไม่มีปัญหาเนาะ โอเค อ่าได้มาดูวิชาฟิสิกส์เราได้เฉพาะฟิสิกส์สอนม สี่ กี่กี่ห้องกี่คาบรวม
อ่าสอนสองห้องครับ
สี่ทับ
สี่ทับสามกับสี่ทับสี่
สี่ทับสามสี่สี่
ครับ
ที่มามานั่งไปดูสี่ทับอะไร
สี่ทับสามครับ
สาม
ครับ
เออ อันดับแรกดูตัวแผนที่เราเขียนให้ครูนะ เป็นแผน ห้า อี
ห้า อี ครับ สืบเสาะหาความรู้
โอเค แผนแผนดีดูดีนะเป็นขั้นตอนดี แต่เราใช้สอนแบบ แบบยังไง เอ่อ เด็กได้ใช้ ห้า อี ไหมถามว่า จากจากที่ดู
คือคือ แผนแผนเขียนมาแต่ว่าตอนสอนคือเราจะต้อง มันมันตามแผนทั้งหมดไม่ได้ครับบางที คือต้องต้องดูปัญหาและ และสภาพแวดล้อมในของเด็กตอนนั้นด้วย บางทีถ้าเกิดเรามา เด็กยังไม่พร้อมเราเรา ต้องหาสิ่งที่โยงดึงความสนใจเด็กก่อนบางทีถ้าเกิดเรายึดตามแผนเลยเด็กอาจจะไม่สนใจเท่าที่ควรนะครับ
อืม เอ่อไม่เห็น เห็นในข้อมูลเขียนว่ามีถุงทรงถุงทรายสื่อการสอนหรอก
อ๋อที่ผม ผมบอกว่ามีถุงทรายแต่ว่าผมไปเดินดู ถุงทรายมันไม่มี
ของที่ไหน
อ่าในของฟิสิกส์ในห้องนั้นนะครับ
เราไม่ปรับ
ไม่มีผมผมก็เลยปรับใช้
เราไม่ปรับอย่างอื่นเนี่ย
อ่าที่ลบกระดาน <laughs> แปรงลบกระดานเอามาแทนถุงทรายแทนอ่าวัตถุ
อืม
ชนิดหนึ่งครับ
ในในอันนี้มี ในเอกสารใบงานมีแบ่งกลุ่มไหม มีทำอะไรให้เด็ก ตัวแทนออกมาเขียนมาหาข้อมูลไหม
อ๋อในแผนในแผนมีแต่ว่า แต่ว่าถึงเวลามันมัน มันไปไม่ทันตามแผนนะครับ
นะ
ครับ
เออ
เพราะว่าเด็กต้องทำความเข้าใจในการทำรายงานส่วนหนึ่งคราวนี้ คือจะให้เด็กตอนแรกวางแผนไว้จะให้เด็กแบ่งกลุ่มแบ่งกลุ่ม ตามที่โต๊ะนั่งนะครับและ อ่า
ไม่อยู่
แบ่งให้เด็กออกมาศึกษา
อยู่ห้องแผน
ศึกษาตามใบความรู้แล้วก็ทำแบบฝึกหัดแล้วออกมาเขียน
มันจะสอนตอนบ่ายโมงครึ่งไง
ตามกลุ่ม แต่ถึงเวลาเด็กเขาเขายังตามไม่ค่อยทันเท่าไหร่
ทำไม อ่าเดี๋ยวจะไปเหรอ
อืม
เอาไปก็ไป
ก็เลยให้ทำพร้อมกันไปเลย
ครับ
ไปก็ไป
ทำไมไม่ลองให้ทำดูบ้าง
มาก็หาก่อน
เคยลองกับอีกห้องหนึ่งแล้วครับ
เป็นไง
อ่า มันจะมีคือ
ให้พี่ไปซื้อให้ใช่ไหม
กลุ่มที่เก่งกับกลุ่มที่ เขาจะนั่งตามใจกันนะครับ
พี่ก็นั่งเฉย
เขาไม่ได้คะกันคราวนี้กลุ่มที่ทำได้ก็คือทำได้ไปเลย
กินกินนี่ก็ไป
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่ง
นี่กินวันจันทร์เลยกินวันจันทร์เลย
คือทำไม่ได้แล้วก็ไม่ทำ
อืม
ไม่ทำคราวนี้พอถึงเวลาออกมาหน้าห้อง ก็ต้องมานั่งรอรอทำรอถามก็เลยไม่ทันเวลา ก็เลยส่วนเพื่อนที่ทำไปแล้วบางทีเขาทำเสร็จแล้วเขา เขาไม่ได้รอรอที่จะฟังกลุ่มที่ยังไม่ทันเขาก็คุยกันเสียงดัง ก็เลย
เลยดูมัน
คุมคุมยัง
คุมห้องไม่ได้ดูมันดูวุ่นวาย
ครับ ครับก็เลยต้อง
จึงแก้ปัญหา
ทำแก้ปัญหาด้วยการทำไปพร้อมกัน
ทำพร้อมกัน
จะได้มามองมาที่หน้าห้องที่จุดเดียวกัน
แต่แต่ความจริงอะเราเราทำได้เหรอถึงเด็กจะไม่เข้าใจหนึ่งวิธีการแก้หนึ่งเอาเด็กกลุ่มคนเก่งไปรวมคนอ่อน อาจจะไม่ใช่เพื่อนกัน
ครับ
แต่มันอาจจะไม่ค่อยเอ่อในการคุยกันก็ไม่สนิทกันแต่มันคุยกันได้ สองถ้า ลองไม่ต้องทำเอ่ออะไรที่ใหญ่ๆหรอก ลองทำรวมกลุ่มกันที่ให้เด็กคิดเช่น คำนวณอย่างพื้นเบื้องต้นเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาอ่าอย่างเช่นมีใบงานมีโจทย์ อ่าสมมติโจทย์ข้อหนึ่งที่เราตั้งดูตัวอย่างให้ดูอ่าหนูลองทำใบงานสักข้อหนึ่งเป็นกลุ่มช่วยกันทำ มีกระดาษแบ่งช่วยกันทำที่กันคิดเจตนาให้ช่วยกันคิดว่าไอ้คนที่ทำได้ก็จะบอกคนที่ไม่ได้เจตนา
ครับ
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
ครับ
เจตนาให้เด็กลงกลุ่มกันเพื่อฝึกในการแก้ปัญหา นี่คือในขั้นที่สอง ห้า อี
ครับ
ถ้าจะลองทำหรือแม้แต่ทฤษฎีความหมายของ momentum เนี่ยคืออะไร
ครับ
เราก็ให้เด็กสมมติมีใบใบใบงานสักใบหนึ่งให้มันโค้ดจากเนื้อหาปุ๊บเอาเรามาเขียนสรุปให้ฟังหน่อย สรุปถูกสรุปผิดไม่ใช่เรื่องสำคัญ สำคัญคือให้เด็กลองคิดลองเนี่ยสำคัญคิดลองลองแก้ปัญหา ลองสรุปคำ เขาเข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจครับ
หรืออาจจะรวมกันอ่ะหนูลองดูจาก โฉนดหรือไม่ใช่โฉนดจากใบงานหรือจากหนังสือหน้านี้
ครับ
อ่ะครูให้เวลานาทีหนึ่ง ในการคิดหาทฤษฎีหรือหาความหมายของ momentum จากหน้านี้ เราลองสุ่มถามทีละกลุ่มหรือส่งถามเป็นคู่จับคู่ก็ได้
ครับ
เจตนาให้เด็กอ่าน เจตนาไม่เจตนาพอเรื่องใหม่ไม่เจตนาให้ครูไปเล่า เจตนาให้ครู ให้เด็กอ่านให้ฟังให้เด็กหาข้อมูลแล้วนำเสนอครู
ครับ
นี่คือขั้นที่สองส่วนนำเข้าสู่เรียนไม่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 ติดใจเท่าไหร่หรอกเราก็มันก็ต้องนำสู่เรียนด้วยฟิสิกส์เคมี
ครับ
มันต้องนำเข้าสู่เรียนแล้วแต่เจตนาที่สองคือข้อที่ขั้นที่สองของ ห้า อี เด็กต้องสืบหาความรู้สืบแสวงหา จะมากจะน้อยก็ไม่สำคัญจำประโยคได้ทุกเพราะนั้นเจตนาคือให้เด็กไปหาข้อมูล ได้มากได้น้อยผิดไม่ใช่เรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้น อย่างน้อยเด็กอ่าน หรือดูตัวอย่างข้อที่หนึ่ง ในกระดานหรือในหนังสือ
ครับ
ลองทำโจทย์ที่ครูให้มาสิ ลองลองยังไม่ต้องบอกดูลองยังไม่ต้องบอกผิดช่างมันเด็กใจกระบวนการหาความรู้แต่ เด็กจะบอกว่าอาจารย์ครับผมไม่เข้าใจ ไม่ใช่ความผิดเด็กเลย
ครับ
อยากจะรู้ว่าไอเด็กไม่เข้าใจมีมากน้อย อาจารย์ครับผมรู้เฉพาะ ตรงนี้ครับแต่ผมคำนวณต่อไม่ได้แสดงว่าไอ้ตรงที่ได้แกได้การเสาะหาความรู้แล้วคงเข้าใจไหม
ครับเข้าใจครับ
ไม่ใช่เจตนาให้เด็กทำแล้วได้เลยไม่ใช่
ครับ
ขั้นตอนนี้ไม่ใช่เพราะฉะนั้นติดขัดปุ๊บเราก็ต้องวิธีการหนึ่งพอเด็กไปหาปุ๊บเราก็เข้าเดินไปหา เดินไปหาเดินไปหาเดินไปหาไอ้หนูมีปัญหาอะไรไหมถามไหม ผมไม่เข้าใจตรงนี้ครับเนี่ยคือเจตนาการขั้นที่สองครูต้องเป็นพี่เลี้ยงครูต้องเป็นผู้ที่ปรึกษา
ครับ
เข้าใจไหม
เข้าใจครับคือเราจะเน้น
อ่า ครับเน้นกระบวนการเน้นกระบวนการไอ้ที่ว่าบอก
เด็กเป็นศูนย์กลาง
ไอ้ ไอ้เด็กบอกไม่ได้เลยครับ ครูแก้ตัวไม่ได้
ครับ
ตามหลักการครูต้องวิ่งไปหานักเรียนไอ้หนูมีอะไรครูช่วยไหมต้องวิ่งไปหา
ครับ
แต่จากเอ่อเพราะนั้นกระบวนการตั้งแต่ต้นถึงสุดท้ายเนี่ยเราก็พาทำมาทำแล้วก็จะสรุปเป็นองค์ความรู้โอเคเนาะ
ครับ
เอ่อชั่วโมงที่สอง เด็กไปทำอะไรบ้างที่ครูออกมาแล้ว
ชั่วโมงที่สองเอ่อ ผมเพิ่มเติมในส่วน ที่เป็น อ่าวัตถุสอง
คอม สองวัตถุ
สอง สองวัตถุคราวนี้มันจะมีเชื่อมโยงกับงานแล้วก็พลังงานอันนี้เพิ่มเติมให้เด็ก ครับหลังจากที่เด็กเรียนชั่วโมงแรกวัตถุหนึ่งชิ้นชั่วโมงที่สองก็จะมาเป็นสองชิ้น นะครับ คราวนี้ก็เพิ่มเติมในส่วนที่เชื่อมโยงกับพลังงานจลน์แล้วก็งานเข้ามา หลังจากนั้นก็เป็นการสรุป แผนผังความคิดทั้งหมดที่ในชั่วโมงที่เราเรียนมาทั้งสองคาบ ว่าได้อะไรบ้าง สูตรมีอะไร นิยาม ความหมายของแต่ละตัวแปร นะครับพอสังเขปประมาณนี้
แต่ฟังดูดู สอบถามเด็กหรือสังเกตเด็กไหมว่าเด็กเข้าใจสักกี่เปอร์เซ็นต์ หรือยังไงหรือยังไม่ เพราะเรายังไม่ได้สอบเนาะ
ครับ
ให้ทำแบบฝึกหัดแล้วก็ลองสุ่มดูออกมา แต่ไม่ได้สุ่มทุกกลุ่ม
ครับ
จะรู้ได้ไงเอ่อส่วนใหญ่จะ ทำได้หรือไม่ได้หรือเข้าใจไม่เข้าใจ
คือคือตอนตอนเวลาทำผมก็จะเดินดูเด็กอยู่แล้วคราวนี้เด็กเขาจะมีความสนใจของเขาอยู่แล้วคือ
เราสังเกต
เขาอยากรู้ว่าคำตอบได้เท่าไหร่ตรงกับเพื่อนไหมแล้วเขาจะเรียกเราไปอาจารย์ครับอาจารย์คะ
อืม
ถูกไหมคะเขาจะเดินแล้วเราก็จะสำรวจไปในตัวเลยครับ ว่าเด็กมีความเข้าใจหรือไม่
โอเค แล้ว เราเก็บคะแนนยังไงบ้าง ถ้าตามตามที่เราวางแผนไว้
เก็บคะแนนก็ก็ตามแผน แผนการเรียนรู้นะครับก็จะมีด้านกระบวนการ
นี่ยังไง
ด้านกระบวนการก็คือแบบฝึกหัด ใบงาน
อืม
ด้านความรู้ก็ตามที่เขาสรุป mind mapping
โอเคนั้น
ครับ
เราจะมีข้อสอบช้อยมีไหม
ข้อสอบช้อย
อัตนัยมีไหม
อ่าถ้าเป็นก่อนเรียนก่อนเรียนอันนี้ผมยังไม่ได้สอบครับในในเรื่องนี้ แต่ว่า จะเก็บตามหน่วยการเรียนรู้จะเวลาสอบเออเวลาเรียนจบปุ๊บหน่วยหนึ่งก็จะเก็บคะแนนเก็บคะแนนคือครั้งที่แล้วเรื่องงานและพลังงานผมก็ได้สอบไปแล้วครับอันนี้คือจะขึ้นหน่วยที่สอง
แล้วคะแนนจุดประเอ่อคะแนน ลักษณะวัตถุประสงค์คุณธรรมเราเราต้องดูยังไงเก็บแบบยังไง
อาจจะมีแบบสังเกตอยู่ด้านหลังครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างแบบสังเกต
นะโอเคไหม
จะมีความสนใจ
โอ
โอ้
คือ
เคนะ
เก็บคะแนนเลยนะครับ
เก็บเลย
มัน
โอ้ดี
เราสามารถดูดูได้จาก
เนี่ยประกอบไป
โอ้ยมีลูก
หนึ่งเด็กมีการส่งงาน
นั่งเก็บตังค์นี่
อ้าวนี่แหละ
ตลอดเวลา
ดีกว่ากสคม
คนไหนส่งงานตลอดเวลามันจะสอดคล้องกับเวลาที่เขาตั้งใจเรียนใน
หาอย่า
ดี
ห้องเรียนอยู่แล้ว
ถ่ายเอกสารให้
คือเด็กคนนี้ ชื่อนี้เราจำได้
ลุยลุย
และเขาส่งงานตลอดก็จะ
เคยไปกดถ่ายทีนึงกด
สอดคล้องกับ อ่าเขาตั้งใจเรียน แน่นอนเขาตั้งใจเรียนเขาต้องเข้าใจและก็ส่งงาน
ปิดหนีเลย อยู่เอาเองนะ
ส่วนคนบางคนคุยกันในห้องเขาก็
แลมแลมดู เจออะไรดูดูเลย
ส่งบ้างไม่ส่งบ้างอะไรประมาณนี้ครับ
ดูดิ
เออ
เราสามารถเช็คได้
อันนี้ให้เราประเมินเองเลยนะเป็นแนววางแผน
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็ประเมินเองเลย ต้องไอ้ตัวนี้หน้าตัวนี้ส่งกลับมาให้ต้องงานที
ครับ
ทุกแผนที่พูดมาเนี่ยคือทุกแผน
ครับ
เราจะใช้ ห้า อี หรือไม่ ห้า อี หรืออะไรก็แล้วแต่ ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสม แต่ถ้า ห้า อี ก็อยากให้มันมีบ้างไม่มากก็น้อยเป็นการฝึกเราด้วยเราจะเป็นครูที่ดีได้
ครับ ครับ
โอเค อ่ะมีอะไรจะถามไหม อาจจะลงเชิญ มีอะไรสอบถามไหม
สอบถามเลยครับ ตอนนี้
มีอะไรถามเกี่ยวกับการสอนพูดถึงในห้อง เรื่องอื่นไม่ยากเพราะในห้องเรียน
ในห้องเรียน ส่วนใหญ่ คือบางทีการทดลองนะครับ มันอุปกรณ์มันไม่พร้อม บางครั้งอุปกรณ์มันไม่พร้อมคราวนี้ ไม่ไม่สามารถให้เด็กปฏิบัติได้ คือสมมุติ เช่นเรื่องที่ผ่านมาก็มีปัญหาเรื่องอ่า แรงงาน กำลังอะไรเงี้ยจะมีชุดการทดลอง ตามหนังสือ ซึ่งผมไปดูบางครั้งมันชำรุด ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยแต่ว่าชำรุด ก็คือคราวนี้ เด็กจะต้องอ่า มันจะมีสมการที่มาของสมการ ซึ่งจะสอดคล้องกับการทดลอง คราวนี้จะต้องไปวาดรูปหรืออธิบายการทดลอง ซึ่งเด็กไม่สามารถมองเห็นภาพได้ นี่คือปัญหาเวลา
เช่นเรื่องอะไร
อ่า ที่ผ่านมา จะมีเรื่องงานนะครับเรื่องงาน
งาน
จะมีการเคลื่อนที่ ตามพื้นเอียงอะไรประมาณนี้ครับ
แต่เห็นมีถามีถาดอยู่ใช่ไหม
มีถาดแต่ว่ามันชำรุดแล้วก็ อย่างเช่นถุงทรายที่ผมจะเอามาถุงทรายเหลือถุงเดียวแถมยังขาด แล้วก็ไม่มีอุปกรณ์อย่างเงี้ยครับ
เรา เราเราพูดตรงๆนะบางอย่างเราต้องเตรียมการก่อนไม่ใช่ไปหาปุ๊บปั๊บ
ต้อง ครับ
ต้องเตรียมการล่วงหน้าประยุกต์เอาอะไรได้ก็ประยุกต์อย่างเช่นเอ่อ อย่างชีวะเนี่ยเตรียมไปดูเมื่อวานเนี่ยเขาไปเตรียมให้เด็กต้องไปเลี้ยง เลี้ยงเลี้ยงเชื้อพารามีเซียมมังกรแต่เราก็ไปเช็คดูว่าเออถุงนี้มีไหมขาดไหมอะไรที่พอจะ เอามาได้บ้างอะไรจะให้เด็กเตรียมเอามา เก็บถุงทรายกับเด็กใส่ถุงมากับปลูกก็ได้ไม่เป็นไรหรือมาเกาะ ใช้แรงอะไรใช้อะไรสปริงอะไรก็แล้วแต่เรา เนาะเป็นครูดีต้องต้องต้องวางแผนนะ
ครับ
อ่ะมีอะไรถามอีกไหม
คงไม่มีครับไม่มีอาจารย์แนะนำครับขอบคุณมาก
โอเคอ่ะแค่นี้นะอ่ะสวัสดีครับอ่ะสวัสดีครับแล้วก็ส่งทุกแผนนะส่งมานี่ไม่อันนี้เดี๋ยวผู้ใช้พอลงนาม อ่า พอลงนามเลยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวครูจะประเมินก่อน เฉพาะอันนี้นะครูจะให้เธอ
ครับ
อ่าอันนี้เธอ ตัวตัวในเนี่ย เราถ่ายครูชุดหนึ่งแต่ตอนนี้ครูขอคืนเราเราอยากจะถ่ายไปเก็บก็แล้วแต่
ครับ
แต่อันนี้ก็จะนำเสนอผออีกทีแต่อันเนี้ยครูจะขอชุดหนึ่ง ถ่ายถ่ายห้องครูก็ได้ เราแล้วก็ขอขอกลับมาคืนเพราะว่าจะต้อง เก็บไว้ชุดหนึ่ง โอเคเนาะ
ได้ ครับ
อะไรที่จะไปทำเดี๋ยว
ทุกหน้าเลยใช่ไหมครับ
นะแต่ให้เรากรอกตัวนี้ครูก่อนเดี๋ยวครูจะประเมินโอเคเนาะเอา